สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับกระปุกนะครับของธนาคารออมสินนะครับจากงาน Money Expo ที่อุดรธานีนะครับ ก็ตัวนี้นะครับใครที่ฝากสลากออมสินนะครับจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับ เราก็จะได้นะครับกับกระปุกนะครับ อย่างนี้นะจ๊ะอันนี้นะครับเป็นนี่จ้าอลูมิเนียมนะครับสแตนเลสนะครับนี่ และสิ่งที่พี่อั้นชอบนะก็คือนี่จ้าเฮ้ย แกะง่ายมากนะครับ ปีนี้กระปุกของธนาคารออมสินที่ชอบที่สุดเนี่ยคือนี่จ้าแกะง่ายนะครับ คือดึงถ้าเกิดเป็นปีก่อนๆนะครับ แกะยากๆนะครับ แต่ว่าปีนี้แกะง่ายนะครับ นี่จ้าประมาณขนาดนี้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นที่ใส่เงินนะครับ เห็นไหมใส่เงิน แต่ที่ชอบที่สุดนะครับ คือปีนี้ดึงออกง่ายมากนะครับ ปีก่อนๆดึงออกยากอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับ นี่จ้าเป็นลายนะครับเห็นไหมครับ อันนี้นะครับ Save All Planet นะครับ ก็คือต้องรักษาโลกนะครับ ก็นี่จ้านี่เห็นไหมครับ นี่จะมีการรณรงค์นะครับ งดใช้พลาสติกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นดีไซน์อย่างนี้นะครับ เป็นรูปนะครับ เห็นไหม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยปีนี้ค่อนข้างจะดีไซน์สวยนะครับ ข้างล่างก็เนี่ยครับก็จะเป็นเขียนนะครับ ว่าธนาคารออมสินรัฐบาลประกันนะครับ ไม่มีอะไรข้างล่างอ่ะเฮ้ยแต่ว่าเนี่ยดีไซน์เนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกครับกับออมสินแบบเดิมไงเพราะถ้าเกิดเป็นกระปุกออมสินรูปเดิมนะครับ มันก็จะเป็นเนี่ยมีตาธนาคารออมสินแหละถูกละแล้วก็จะมีรูปนะครับ ที่มันเป็นความแล้วต้องเป็นธนาคารอ่ะหรือว่ามีความเป็นรัฐบาลนะครับ แต่ปีนี้ไม่ใช่นะครับนี่จ้ามีความ save นะครับถ้าเกิดเรานะครับไม่เห็นไอ้ตาออมสินครับดูเฉพาะด้านข้างนะครับเฮ้ยเราจะไม่รู้ได้นี่คือปุกของธนาคารออมสินครับ ปีนี้ค่อนข้างที่จะจ้างนะครับ คนที่เรียกว่าอะไรครับ ออกแบบครับ ว่าค่อนข้างที่จะเป็นสากลมากขึ้นนะครับ นี่จ้าก็จะเป็นรูปนะครับ เกี่ยวกับการรักโลกนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับกระปุกของธนาคารออมสินครับหลังจากฝากสลากออมสินไป หนึ่งพัน บาทนะครับ เราก็จะได้กระปุกนี้มานะครับ เพียงก็ไปฝากทุกปีนะครับ เพื่อที่จะเอากระปุกเนี่ยจะโอเคครับเริ่มจากการดูคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนเพื่อนนะจ๊ะ มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ครับ สามารถไปสนับสนุนได้โดยตรงครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า